วันนี้มากับสุดหล่อครับ บุกสวนลำไยครับ นี่วิวดี ลำไยเกิดแล้วนะครับ จองกันได้เลยนะครับ มากับ สุดหล่อยิ้ม ยิ้มหล่อ นี่ครับ ลำไย ออกลูกแล้วครับ ตอนนี้ก็กินมะม่วงเพลินๆไปก่อนนี่บรรยากาศครับ เขา เดี๋ยวพอถึงฤดู ก็ทำน้ำลำไย กระแสกำลังมา ใช่ไหมสุดหล่อ <laughs> นี่มะขามครับมะขามก็ น่าจะ หลังลำไยออกลูก เดี๋ยวไปหลังสวนครับไปดูมะม่วง ใครเข้าดูแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ โอ้สุดหล่อไม่สบาย นี่ลานนี่กางเต็นท์ได้เลยนะครับ ดูครับภูเขาล้อมรอบนู่น ภูเขานะครับนู่น ยาวไปจนถึงภูกระดึงนู่นครับ และนี่ วิวภูเขา เจอจ้าจ้าจ้าอ่ะ จ้าจ้า นี่มะม่วงครับ ตอนนี้ก็กินมะม่วงรอลำไยออกลูกไปก่อนครับ ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเยอะเลย ครับ ร่วงก็เยอะครับ สุกเก็บไม่ทัน ขาต้น น่ากิน ดูดิ เหลืองเชียว ดูวิวฝั่งนี้อีกฝั่งครับ นี่ ว้าว สวยครับ แล้วก็ต้นมะม่วงนี่ข้างหลัง เยอะเก็บไม่ทันแล้วครับ นั่นก็มะขาม น่าจะออกหลัง ลำไยเนาะใช่ไหมตัวเล็ก สุดหล่อ <laughs> เช็ดมุก นี่ครับมะม่วง และนี่คือวิว มะขาม ฝั่งนู้นลำไยนี่มะม่วง ขาม ลำไย มะม่วง สวย ไหนจันเจ้าขาอยู่ไหนครับ จันเจ้าขาอยู่ไหน นู่นจันเจ้าขา เจ็บตา ไหนหนูวิ่งเล่นไหม ไป ไม่สบาย คนดื้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ยิ้มรอ ยิ้ม นี่ ไปป้าป้าอุ้ม จุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบาย